มันก็ยังมี after shock อยู่ในใจ ยังมีแรงสั่นสะเทือนอยู่ในใจ เดินไปเจอหน้าเขาแต่ละที มันก็เหมือนกับว่า มันก็ยังมีแรงสั่นสะเทือนในใจเราสีหน้าเรายังบอก และเขาเองก็จับสัญญาณเราได้ว่าเราก็ยังไม่จบเรื่องนั้น ก็มันรู้จักไปแล้วไงโยม รู้จักไปแล้วแล้วทำไงดี มันก็น่าจะจบนะ จบที่เราแล้วมันก็จะเบาที่สุด ถ้าจะไปรอให้เขาจบ รอให้เขาเข้าใจว่าทำไมคุณไม่จบเสียที ก็เราเองก็ยังไม่จบ บางทีมันก็เป็นแบบนั้น ฉะนั้นมันรู้จักไปแล้วไงโยม ในมุมที่ดีก็รู้จักไปแล้วนะเช่นพ่อแม่เนี่ยเราเกิดมาแล้วเราก็รู้จักเขาไปแล้ว แล้วเราก็ตกหลุมรักเขาไปแล้ว ในวันที่เขาตายเราก็มีหน้าที่เพียงแค่จัดงานศพให้เขาทำศพอุทิศส่วนกุศลให้นะพ่อป่วยแม่ป่วยก็พาไปรักษา มันก็แค่นั้นก็ก็รู้จักไปแล้วไง ตกหลุมรักไปแล้วไง งั้นคนที่มีปัญหากับเราก็เช่นเดียวกันนะก็ถ้ามันมีแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ทะเลาะกันครั้งใหญ่ไปแล้วจบไปแล้วจบเลย แต่ถ้าหากมันยังมีแรงสั่นสะเทือนอยู่นะ เดี๋ยวมันก็เพิ่มแรงสั่นสะเทือนมากขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวคนที่มือที่สามมือที่สี่มายุมาแย่มาเพิ่มมาเติมมาข้อมูลนู่นนี่นั่น มันก็ไม่จบมันก็ไปกันใหญ่ ฉะนั้นถ้าจะบอกว่าถ้าย้อนเวลาไปได้ คนบางคนขอไม่รู้จักดีกว่าเนี่ย ก็มันรู้จักไปแล้วแล้วจะทำยังไงดี ก็ต้องทำแบบนี้เลยโยม จบได้จบ อะไรที่มันจบได้ มันความรุนแรงไม่ได้แก้ปัญหาอะไรได้เลย ความรุนแรงจะยิ่งเพิ่มปริมาณอุณหภูมิความร้อนของชีวิตคนมากขึ้น ฉะนั้นอะไรจบได้ก็จบนะโยม ขอบิณฑบาตเช้านี้ขอบิณฑบาตนะอะไรจบได้จบเลย แล้วก็ไม่ต้องไปบ่นว่าขอไม่รู้จักดีกว่า ก็มันรู้จักไปแล้ว มันเป็นคนคนหนึ่งที่มาโลดแล่นอยู่ในความคิดของเราไปแล้ว เขามาวิ่งอยู่ในความคิด